ยกที่ 4 ป้องกันแชมป์ชมรมสยามภาคกลางตะวันออกรุ่น 25 กิโลกรัมฝ่ายแดงแชมเปี้ยนนะครับคือ ฟ้าคะนองสอสมควรฝ่ายน้ำเงินคือขุนเดชบ้านแรมบ้าพุทธชีครับ เคยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะผลัดกันกระชากเข็มขัดคนละครั้งนะครับตอนนี้ หมดยกที่ 4 ครับ